วันนี้ทรายจะถ่ายอาหารคุณย่าให้ดูนะคะ อาหารง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือ turkey นะคะ เป็นเนื้อ turkey เนื้อไก่งวงที่เราซื้อมา แต่ก็จะเอาใส่เกลือเฉยๆนะคะ ของคุณย่า กับน้องเมลีจ้ะ นี่คือของย่ากับน้องเมลีนะคะ ใส่เกลือแล้วก็เข้าเตานะคะ เราเป็นระบบย่างจ้ะ มันจะมีระบบ grill ระบบทอดเนาะค่ะ ของเตานี้ อันนี้สุกแล้ว รอตัวนี้นะคะ อีกสักหน่อย อันนี้ก็คือมันฝรั่งค่ะ ที่สไลด์เป็นแผ่นเป็นแผ่น ก็มาอบในนี้จ้ะ เหมือนทอดจ้ะ ทอด แล้วพอมันเป็น air fry ระบบทอดได้เลย รออีกนิดนึง แล้วก็ต้มนะคะ ผัก คุณย่าจะไม่ค่อยกินผักสดนะจ๊ะ มีแต่ผักต้มส่วนใหญ่เลย ผักสดคุณย่าเขาก็จะกินเฉพาะผักกาดที่เอาใส่ในแซนด์วิชแค่นั้นค่ะ นอกนั้นเป็นอาหารของคุณย่าก็จะเป็นผักผักต้มนะคะ ทุกคนคะ อันนี้คือชีวิตเรื่องราวจริงๆให้ทุกคนได้ดูว่าของเราเนาะ ใครถามว่าทำเกรวี่ยังไงเราทำไม่เป็นนะคะ เพราะคุณย่าเขาก็พาทำแบบนี้คือซื้อของยี่ห้อที่มันสำเร็จแล้ว เป็นเกรวี่ผงเกรวี่ทั่วไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนค่ะ ตามใจชอบ คุณย่าจะกินใส่นิดนึงพอไม่ให้มันแห้งนะจ๊ะพี่น้องคะ น้องเบรีไม่รู้จะเอาเกรวี่หรือเปล่า อันนี้เติมน้ำร้อนนะคะ แล้วก็คน อันนี้คือบ้านเราที่เราไม่ได้ทำเกรวี่เองนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยค่ะ ตั้งแต่ทรายมาอยู่ที่อังกฤษ ทรายก็ไม่เคยทำเองเลย หมายถึงมีแต่ผงตัวนี้ช่วยนะคะ แม่บ้านยุคใหม่ <laughs> ยุคตั้งแต่คุณย่าเนี่ยแหละค่ะ คุณย่าพาทำแบบนี้เขาบอกว่ามันง่ายดี ผงสำเร็จ ถ้าใครอยากกินแบบว่าที่มันเป็นแบบแยกเป็นว่าเกรวี่สำหรับแกะ เกรวี่สำหรับเนื้อวัวเนื้อหมูมันก็จะแยก แต่อันนี้คือเกรวี่รวมๆที่สามารถกินได้ทุกทุกเนื้อน่ะนะคะ พี่น้องจ๊ะ ทุกอย่างอะนะ กินกับทุกอย่างได้ ถ้ามันไม่ข้น เราก็ใส่ให้มันแบบข้นไปข้นอีกนะคะ แล้วแต่เราชอบนะพี่น้องคะ ใส่ผงเข้าไปอีก เราจะจัดอาหารคุณย่าให้ดูนะคะ ง่ายๆ ง่ายๆสไตล์คุณย่าจูนต้องมีผักค่ะ พี่น้องคะ ผักรวมผักนี้คุณย่าจะไม่กินเยอะนะคะ พูดถึงว่าการกินผักของคุณย่านี่ มีมื้อละนิดละหน่อยค่ะ อันนี้คือมื้อที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มื้อหลักนะคะ เราจะเรียกดินเนอร์นะคะ มื้อที่เป็นมื้อเบาๆของคุณย่าก็จะเป็นแซนด์วิชนะพี่น้องค่ะ สุกแล้วจ้ะ คุณย่าเจริญอาหารนะคะ ในวัยเก้าสิบนี้ กินเกลี้ยงเลยถือว่าสุดยอดมากๆพี่น้องคะแล้วก็จะราดเกรวี่ไปให้เพื่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นมื้อที่ตอนเย็นไมเคิลนี่ยังไม่มานะคะ ก็คือไมเคิลกินทีหลัง แล้วก็ขาดไม่ได้เลย ก็จะเป็นซอสแอปเปิลจ้ะ apple sauce นิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติ นี่ก็เป็นมื้ออร่อยของคุณย่าแล้วค่ะ Mom dinner ready. คุณย่าก็จะนั่งโต๊ะประจำด้านนู้น ตอนนั้นก็คือนั่งพักผ่อนดูทีวี ทีวีจะเงียบหน่อยนะคะ คุณย่าเขาจะเป็นซับไตเติลเอานะคะ เพราะว่าถ้าเปิดเสียงดังเนี่ยจะดังมากได้ยินสุดๆเลย เพราะคุณย่าไม่ค่อยจะหูไม่ค่อยดีนะคะ ทุกคนค่ะ นั่นแหละไลฟ์สไตล์ของคุณย่าจูนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นเนื้อ turkey นี่น้องเมลีกินกับคุณย่าค่ะ เพราะทรายไม่ทานตอนเย็นนะคะ มีเมลีกับย่าจูน แล้วคุณพ่อไม้นี่เลิกข้ามทรายก็จะทำอย่างอื่นให้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะ ปกติถ้าถ้ามาพร้อมกันก็ทำพร้อมกันเลย นี่ถ้าทำไว้ตั้งแต่ตอนนี้คุณสามีก็จะบอกว่ามันจะอย่างเฮ้ยมันจะเย็นก่อนนะนะจ๊ะคุณคุณย่าก็จะดูทีวี enjoy ทีวีนะคะ ช่วงเย็นไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ปกติแล้วไมเคิลจะไม่ให้ดูถ้าเป็นเมลีกับแม่ทรายแค่กินข้าวด้วยกัน จะไม่ดูทีวีก็คือกินคุยกันเนาะเมลีเนาะแต่นี่คืออภัยให้คุณย่าค่ะ <laughs> เพราะมันเป็นช่วงที่รายการของคุณย่าชอบเป็นช่วงอาหารเย็นเพิ่นปกติห้าโมงกว่าๆก็ทาน อันนี้เกือบหกโมง ตอนแรกจะรอไมเคิลนะจ๊ะแต่ไมเคิลเขามา late ก็เลยเออคุณย่าต้องกินก่อน พี่น้องจ๋าเห็นไหมนะ enjoy ทีวีนะนะคุณย่านะ enjoy มากๆสวยก็จะกินโยเกิร์ตพี่น้องจ๋าโยเกิร์ต โยเกิร์ตนี่ใหญ่มากๆเลยพอไม่กินครั้งเดียวนะแต่ใส่กินสามครั้งพี่น้องหรือไม่ก็สองครั้งใส่กินแล้วใส่ปิดไว้ <laughs> อันนี้เชอร์รี่โยเกิร์ต วันนี้ไม่กินข้าวเพราะว่าอิ่มมากมากทานมาจากบ้านจอยอิ่มค่ะ คุณย่ามา Mom You like it, Mom?
Nice. ย่าชอบ potato crisp นะ potato ตัวนั้นมันแบบว่าเป็นแผ่นๆนะย่าเขาชอบกิน มันฝรั่งสไลด์สไลด์นะพี่น้อง แล้วก็เอามาอบมามาย่างอะไรไม่ได้อบโอ้ยมา fry เขาเรียก air fry นะพี่น้อง air fry เดี๋ยวคุณย่าก็กินหมดกินข้าวเก่งอยู่นะพี่น้อง นี่นะกินข้าวเก่งอยู่ ในวัยเก้าสิบนี่ ตั้งเยอะเดี๋ยวก็ทานหมด ถือว่าโอเคมากๆ <laughs> Enjoy your dinner. Nice. Yeah, ก็สุ nice, nice.
Why aren't you having some?
No, I have an yogurt, Mom. I have yogurt.
Is that all you're having?
Yes. อร่อย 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 ดูทีวี <laughs> ก็มีกันอยู่แค่นี้ค่ะ กินไปคุยกันไป น้องเมย์กินเสร็จแล้ว ถ้าพ่อไม้กลับค่ำเขาก็จะมีอาหารอยู่ที่ทำงานแซนด์วิช กินมาเรียบร้อยอย่างนี้จ้ะเนาะแต่ไม่รู้ถ้ากลับมาสักทุ่มหนึ่งเนี่ยคือมากินบ้าน แต่ถ้ากลับเลยทุ่มหนึ่งไปกินก็คือกินมาจากนู่น เห็นไหมคุณย่ากินเกลี้ยงเลยพี่น้อง หมดเลย ชิ้นนั้นไซบอกว่าหมายถึงหางปลายปลายมันนะคะ <laughs> มันจะออกไหม้หน่อยไซบอกถ้าเคี้ยวไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน ดูนะคุณย่าจะเคี้ยวได้ไหม <laughs>
It's not, not very nice, that.
Nice ย่าว่าเห็นไหมหมดเลยเหลือแต่ชิ้นไอ้ที่เคี้ยวไม่ได้ ตรงที่ไอ้ปลายปลายมันที่มันแบบไหม้หน่อยนะคะใส่บอกถ้าเคี้ยวไม่ได้ไม่ต้องไปกิน เกลี้ยงเห็นไหม Enjoy คุณย่าเพิ่งจะ enjoy enjoy your
Yes.
dinner yeah ทีนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตพี่น้องแล้วก็ชา ของคุณย่าเป็นมูสไม่ใช่โยเกิร์ตหรอกค่ะมูส
I was just going to take them out.
So okay มั้งมูสทุกทุกวันวันละอัน วันละเล็กๆนี่จ้ะ แล้วก็ใส่ก็จะไปชงชา cup of tea tea bag ถ้าเป็นชาเนาะค่ะก็จะเหมือนชาดำเนี่ยแหละเขาเรียกเนาะเป็นชาธรรมดาเป็นแบบนี้คุณย่าดื่มยอร์กเชอร์นะคะพี่น้องของยี่ห้อยอร์กเชอร์ถ้าใครติดตามมานานไซเอาเคยเอาให้ดูอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะถ้าเป็นชาจะไม่ใส่หวานเลยก็คือจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่หัวน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นใส่แต่ชาแล้วก็นมนะคะอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาคนอังกฤษจะดื่มแบบนี้เนาะคุณย่านี้จะดื่มแบบนี้จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟจะใส่น้ำตาลเป็นหนึ่งช้อน แต่ไหนแต่ไรเนาะค่ะพี่น้องคะก็แบบนี้แหละตั้งแต่ดื่มชาเป็น อืม
Right, thank you.